ใครพร้อมเล่นแล้วนะคะ ใครพร้อมเล่นแล้ว พิมพ์คำว่าพร้อมมา พิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยเร็ว เฟรมจะสร้างต่อเลยนะคะ รหัสจะถูกบอกเมื่อทุกคนพิมพ์คำว่าพร้อมแล้ว ต่อไปเป็นอะไรนะ ทั่วไป อ่า ทั่วไปเนี่ยเป็นฟรีสไตล์นะคะ ทุกอย่างจำกัดหมดเลย มีรถให้ขับ ไม่ไม่เอารถออกดีกว่าไม่ชอบรถ ไม่มีรถให้ขับนะคะ ไม่มีรถให้ขับนะ พิมพ์พร้อมมาได้เลยนะคะ รหัสจะวางพร้อมกันนะ เต็มตัวนะคะ เลขห้องและรหัสจะถูกวางพร้อมกันนะคะ ใส่ชุดสีขาวรอเลย เดี๋ยวเฟรมเปลี่ยนก่อน ใส่ชุดสีขาวรอเลย เป็นปืนทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนทุกชนิด ทุกชนิด ยิงแบบฟรีสไตล์ ใช้ระเบิดใช้กระสุนได้หมดเลยนะ เตรียมตัวนะคะทุกคน สไตล์ เตรียมตัว เตรียมตัว พร้อมยังทุกคน พร้อมยัง ไหนดูซิ พร้อมอ่ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ คนที่พร้อมอ่ะ พร้อมพร้อมพร้อม เดี๋ยว พร้อม มา ขออนุญาตเชิญซับก่อน มา เตรียมตัวนะคะ ขอปิดเพลงแล้วกัน หนึ่งแปดเก้าสามเก้าสองห้าหนึ่งค่ะ หนึ่งแปดเก้าสามเก้าสองห้าหนึ่ง รหัสผ่าน แปดศูนย์ ค่ะ แปดศูนย์ หนึ่งพันห้าสิบ ไม่ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้ เอาใหม่ เอาใหม่ รหัสผ่านถูกปักหมุดในช่องคอมเมนต์แล้วนะคะ แล้วก็โชว์ที่หน้าจอ แนะนำให้ดูที่คอมเมนต์เป็นหลักนะคะ เพราะว่าจอจะช้ากว่านิดนึงนะ รหัสผ่าน แปดศูนย์ ใส่ชุดสีขาวนะคะ ใช้ ใช้ทุกอย่างได้เหมือนเราลงแรงเลยนะคะ ทุกอย่างฟรีสไตล์ แต่ว่ายกเว้นรถนะ เฟรมไม่ให้ขับนะคะ เพราะว่ามันเจ็บหูอ่ะ ขับรถที่ไรเจ็บหูทุกทีเลยอ่ะ อาจจะเป็นห้องสุดท้ายไหม เดี๋ยวเฟรมดูให้นะ เพราะว่าเฟรมต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวดูให้ว่าอาจจะเป็นห้องสุดท้ายหรือเปล่า ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธออยู่ คิดตอนที่ยังมีสิทธิ์ชิดวันละนิดก็พออยู่ ใครเขาทันเรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์ลำดับตัวเองมานะคะ เพื่อทำการเช็คหน่อยละกันว่าทุกคนเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็แบบเกิน เฟรมขอเช็คหน่อยละกันนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยใส่ชุดมาถูกต้องตามกติกาแล้วหรือเปล่านะคะ ไหนดูซิ ไหนดูซิ คนแรกของเฟรมนะคะ เฟรมขอเป็นคนที่ยังไม่เคยรีวิวละกัน สิบหก ไม่เห็นค่าอย่าลืมกดแชร์สิจ๊ะ หมายเลขสี่ เอฟ เอฟ ฟ้า บี เอฟ เอฟ นะคะ บอกว่า บี เอฟ เอฟ แก๊งหนึ่งปี วัยรุ่น อาร์ โอ วี Facebook ฟ้าเซีย วักวิชามน วัยรุ่น เอฟ เอฟ ไม่ได้หรอ มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์แบบเล็กๆ ใส่เสื้อบอลเบอร์สิบสีแดง กางเกงบอลสีขาว รองเท้าคอนเวิร์สสีขาว มากับมีด hunter ที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วย ชุดนี้ก็ถือว่าน่ารักนะคะ แต่ว่าสีขาวน้อยไปหน่อย มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์นิดๆ ฝากทักไปถามหน่อยยังโสดอยู่หรือเปล่า สองห้าสี่ ห้าหกแปดเจ็ดแปดหนึ่งสาม นะคะ รักนะคนต่อไปมาค่ะ ใช้ปืนอะไรก็ได้ใช่เลยค่ะ เหมือนเราลงแรงเลย หมายเลข สามสิบห้า ค่ะ สามสิบห้า นะคะ มีชื่อว่า ซี เอช วี นะคะ บอกว่าเรารัก Free Fire เป็นผู้เล่นใหม่แน่นอนนะคะ สิทธิ์เนี่ยเพิ่งมาแค่สี่ขั้นเท่านั้นเอง ไม่มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์นะคะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเอาแต่ใจมา ใส่เป็นชุดกางเกง เอ่อ คล้ายๆชุดเริ่มต้นนะ อันนี้เฟมให้ผ่านละกันเป็นชุดเริ่มต้นนะ แล้วก็เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อเอวลอยสีขาวอ่ะ ให้ให้เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นใหม่ค่ะ ให้หนึ่งหมื่นเต็ม ฝากจีบด้วยนะคะทุกคน สี่สามเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ รักนะ คนต่อไปมาเลยค่ะ สามสิบมาใหม่กดแชร์สิครับ เบอร์สามสิบสองค่ะ สามสิบสอง มีชื่อว่าเขมรัตน์นะคะ บอกว่าพยายามจนรู้ว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเศร้าเลย มาเวเศร้าแล้วเหรอ ใส่เป็นชุดแต่งงานสีขาวนะคะ skin เฮนน่าก็ยังขาวขนาดนั้น มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์เล็กน้อย แต่ว่าคนนี้คือเขาตึงมากเลยนะ ไม่ว่าจะได้บูย่าหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาติดหนึ่งในห้าตลอด เขาไม่เคยตายก่อน ฝากตัดกำลังเขาด้วยทุกคน หนึ่งสองสี่ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งล้อเล่นเด้อ คนต่อไปมา ผมแชร์นะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นทำไงดีอ่ะ เราจะต้องตั้งค่าที่ที่ Facebook เลยค่ะ ว่าให้เปิดเป็นสาธารณะได้อ่ะ มันเฟมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นให้เราเนาะ เบอร์สิบสองไม่มียศแชร์ ฝากแชร์ด้วยนะคะ ต่อไปคน สี่สิบสาม ค่ะ สี่สิบสาม นะคะ มีชื่อว่าซามูค่ะ บอกว่าคนเดียวไม่ได้แย่ ไม่มีใครก็ไม่ตาย รู้สึกว่าพี่เจ็บๆ ใส่เป็นเสื้อเป็นชุดนะคะ เป็นสีแดงนะ เอ้ย เป็นสีขาวค่ะ มากับหมัดจริงจังวันพันช์แมนด้วย แล้วก็หัวคาบุกิ บอกเลยว่าหัวคาบุกินี่คือ in trend มากเลยนะ คล้ายๆกับ Assassin's Creed นะตอนนี้เลยอะ ก็ Free Fire ขาวมากขนาดนี้ ให้พี่เขาไปที่หนึ่งหมื่นเลยละกัน ฝากจีบหน่อยนะคะ หนึ่งเก้าแปดหกสองหกสามสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ คนสุดท้ายมา สุดท้ายมา สี่สิบ เจ็ด สี่สิบเจ็ด ชื่อว่า พี เอ็น เค Poppy นะคะ บอกว่าหวัดดีฮะมุง ผมมันตึงฮะมุง ได้นะ เป็นกางเกงนะคะ อุ้ยเพิ่มให้ชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นแล้วกัน ใส่เป็นกางเกงยีนสีเทานะคะ รองเท้าแตะสีเขียว แล้วก็เสื้อเริ่มต้น Free Fire Max ค่ะทุกคน skin แพนด้าคืออะไรอ่ะ โอ้โห แอบเจ็บนะเนี่ย เป็นแบบเหมือนโจ๊กเกอร์ที่บาดเจ็บอ่ะ ฝากจีบเขาด้วยนะคะ สองศูนย์แปดเก้าสี่หกห้าสี่หนึ่งเก้า นะคะ มา น่าจะไม่มีใครแล้ว เตรียมตัวนะคะ ใช้ทุกอย่างได้หมดเลย เหมือนเราลงแรงเลยนะ กติกาขึ้นให้อีกรอบหนึ่งมา เย้ ความรักทำให้ตกหลุม เหนื่อยไหมอยากให้เธอพักก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากรุณาอย่าร้องเพลง เดี๋ยวเฟรมไล่ดูผู้เล่นให้นะคะทุกคน ส่วนใหญ่จะใส่สีขาวนะคะ ถูกต้องตามกติกา มีคนจีบสาวด้วยอ่ะ ดูเบอร์ยี่สิบเจ็ดหน่อยได้แต่ห้ามตุยก่อนนะเฟรมจะไปดูให้แต่ว่าห้ามตุยก่อน ปลาหวานหวัดดีด้วยนะคะ พี่อยู่จังหวัดไหนเหรอคะ ตัวอยู่ที่ไทยใจอยู่ที่เธอ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด ขำอ่ะ ดูผมด้วยนะ ได้เลยค่ะ มา เดี๋ยวเฟรมขอปิดกติกานะคะ เตรียมตัวเลยนะทุกคน เตรียมตัวมา ไปดูกัน สี่สิบห้าคนหายไปสาม แต่ว่าเฟรมยังไม่ตัดสินนะ เฟรมจะรอว่ากลางๆแบบเขาอาจจะเข้ามาก็ได้ สองห้าสิบ เวลาที่ไม่มีแม็กกี้อ่ะ พี่ทอนมันก็ไม่ท่องนะสุดคูณ คนแรกเป็นแฟนไมค์ เอ้า ใครอ่ะ แฟนไมค์อ่ะ ใครอ่ะ แฟนไมค์คือใครอ่ะ แนะนำตัวนะ stream หน่อยดิ อยากรู้จักอ่ะ ไม่มีแฟนเฟรมบ้างเลยหรอ เออ มันต้องอันนี้ สองหนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง โอเค ต้องอันนี้ แต่มีแต่เซอยู่ สรุปคือวันนี้ดาวลดราคาจริงด้วย เพราะฉะนั้นในคอมอ่ะ หรือใครที่แบบเล่นในคอมเป็นหลัก ดูไลฟ์ในคอม ซื้อเก็บไว้เลย เอาไว้ไปหนุ่มไปแจกสาวก็ได้ แนะนำแนะนำ ขอบคุณการแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเดชากับอ่าอิมเดอร์ที่ช่วยแชร์ด้วยนะคะทุกคน ใครกดติดตามวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวย ขอให้มีแฟนสามสิบคน มาเตรียมตัวค่ะทุกคน ตอนนี้ สี่สิบสี่ คนนะคะ แฟนไมล์ลงที่บริเวณสนามยิงเป้าค่ะ บัตเตอร์คัพนะคะ อ้อเฟมลืมบอกเลยที่หนึ่งหกคิวนะคะ หกคิวนะ เพราะว่ามันแบบทั่วไปนะ มันง่าย มันง่าย มันไม่มีการเกลียนกันอยู่แล้ว ขอแค่คิวครบแล้วก็ลำดับ กาเซีย ห้าเก้า ค่ะ บริเวณเขตเพาะปลูกนะคะ มุ่งหน้าไปที่บริเวณริมเขื่อนค่ะ นน นนทน เฮ้ย เขาชื่อนนทกรไม่ใช่เหรอ นนทร นนตน นนทร นนทร นนทรสิบวายค่ะ ยังไม่ได้คิวเลยนะคะ อยู่ที่บริเวณวงฟ้าค่ะทุกคน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เอ็นค่ะ อยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินนะคะ บอกเลยว่าเฟรมอะแค่พริบตาเดียวนะ เฟรมพริบตาเดียวอะผู้เล่นเหลือสามสิบเจ็ด หายไปสิบเอ็ดคนต่อหน้าต่อตา หายไปสิบสองแล้วตอนนี้เหลือสามสิบหก เอฟ เอฟ ภูมิกรนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านริมน้ำค่ะ ได้ไปหนึ่งคิวแล้วนะคะ เขาใช้เป็น เอ เอ็น เก้าสี่ แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะคะ เด็กเอ๋อค่ะ อยู่ที่คาตูค่ะ กำลังจะมุ่งหน้าไปที่บิมาซากินะคะ หนึ่งคิวเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าบิมาซากิมีผู้เล่นอีกสองคน อาจจะไม่ได้เงิบก่อนหรือเปล่า ต่วนยังคงศูนย์คิวนะคะ บริเวณอู่เรือค่ะ เมืองศูนย์คิวค่ะ ริมเขื่อนนะคะ ดับเบิลสดจีสองคิวแล้วนะคะ อยู่ที่บริเวณโรงไฟฟ้า ตายโดนยิงข้างหลัง อะไรก็ได้อย่าให้ยิงใจก็พอ วีโกโกค่ะศูนย์คิวค่ะ บริเวณหอนาฬิกานะคะทุกคน ลุงบอสหนึ่งคิวแล้วค่ะ คาตู ลุงบอยศูนย์คิวค่ะเกาะแก้ว วงฟ้าบอกเลยคนเพียบ เดี๋ยวดูสิเฮ้ยฟาร์มาสนั่นนั่นฟาร์มาสนั่นนั่น บิดแก้มที เอ้าอุตส่าห์ทำผอมแล้วอ่ะ มันดูออกอยู่แล้วว่าอ้วนอ่ะ อุตส่าห์ทำผอมแล้วอ่ะ หน้าตาจริงจังมาก ตอนนี้เหลือสามสิบผู้เล่นแล้วนะคะ นี่ ขอขอไล่ดูต่อนะคะ แมงปอกอดแชมป์เก่าค่ะ อยู่ที่บริเวณสุสานนะคะ ยังคงศูนย์คิวเดียว โห จะรอดไหมเนี่ย ทุกอย่างเหมือนเราลงแรงหมดเลยนะคะ ใช้ปืนแบบไหนก็ได้ ยกเว้นขับรถเนอะเป็นเวียนหัว แมงปอกอดไม่ไหวโหหน้าหลังกลาง ไม่ไหวนะคะ เป็นของปลายบูดนะคะ ได้เป็นหนึ่งคิวค่ะ เอ อี นะคะ อยู่ที่หนึ่งคิวเหมือนกันค่ะ โรงโรงงาน นี่ แอนมูมูฟหนึ่งคิวค่ะ ใครที่มีคิวประมาณหนึ่งคิว ขอให้โชว์คือคือมีสิทธิ์ที่จะคว้าบูย่าได้นะ แล้วก็คิวครบด้วย นี่แน่โอ้ย สังหารน้องโน่นะคะ ได้ไปสองคิวค่ะสำหรับแอนมูมู <laughs> นิสัยไม่ดีชอบลุม แอนมูมูอ่ะอยู่ป้อมอ่ะได้ไปสองตัว ไล่ดูต่อนะคะ บัตเตอร์คัพอยู่ที่บิมาซากิค่ะนี่ มีซองชาร์จด้วยอ่ะ กระต่ายไม่น่ารักแต่พี่น่ารัก รักจริงอะเปล่า น่ารักจริงอะเปล่า ความรักทำให้ตกหลุมโย ฉันจะพาเธอลอย เจ็บหัว สองสามหกเอ้า พิมพ์ไทยพิมพ์ยังไงอะตัวเลขไทยอะพิมพ์ไม่เป็นอะมีแต่เธอ ไม่ต้องกลัว เมื่อวานไปซื้อทุกอย่างยี่สิบมาแล้วทีเนี้ย มันมียางมัดผมที่สีเหมือนกันหมดเลยอะแม็กกี้ มีสีฟ้าด้วย อันที่ใส่อยู่เป็นสีขาวอะ เบลไหม เกลียดเสียงไหม ตายและลุงบอส เกมไวแท้ นนนะคะหนึ่งคิวค่ะโคตาตัวนะคะทางด้านของเอ็นอยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินที่เดิมเลยนะคะ ยังไม่ไปไหนเลย เด็กเออสองคิวแล้วนะพอปลูกค่ะ ฟรีไฟข่าวมาคุยต่วนมาว่าต่วนสี่คิวแล้วนะคะคาตู เป็นฟาร์มาสนะคะ แล้วก็ทางด้านของ ซองพวงดอปเปอร์สดจีสามคิวตามมาติดๆค่ะ อยู่ที่บริเวณโคตาตัวและพีคค่ะ แบลแบบเกรงๆนะ ดีครับพี่เฟรมสวัสดีเต้าเบนครับ ป้าหนึ่งคิวค่ะ ไอแมวโง่หนึ่งคิวครัชริมเขื่อนหมาน้อยพีคนะคะ อุ้ยชื่อน่ารักแท้หมาน้อยเซียนจะไปชื่ออันนี้ดีกว่า ไก่น้อย ไม่ไม่ไม่ แมวน้อย หวัดดีฮามุงเอาเข้าทันอีกแล้วเหรอบิมาซากินะคะ กอกล้วยก็ตายแล้วธนาพลศูนย์คิวค่ะบิมาเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีหลายคนจังอะตรงเนี้ยบีมสอบติดมหนึ่งแล้วดีใจด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้าง สุขภาพแข็งแรงดีไหมคะตับไตแข็งแรงดีไหมคะเกี่ยวกันไหมเนี่ย สิบเจ็ดนาทีที่ฉัน รอเธอ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ไม่ใช่ เฟรมแมวน้อยของผมได้อ๋อเฟรมรู้ละลิงน้อยเฟรมไม่น่าจะได้เป็นแมว
หนึ่งนาทีเห็นเธอต้องตอบแชทส่อง notification แป๊บหนึ่งบอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัสสี่นาทีทำไมมันนานจังห้านาทีลุกขึ้นมากินน้ำวิ่งรอบบ้านก็ยังนึกถึงเธอเจ็ดนาทีมองนาฬิกาเพลินพูดถึงเธอทำ ไม่น่ารักจัง
นึกว่ามดขึ้น
เวลาต่อสิบนาทีร้องจนจนพอสิบเอ็ดนาที อยากพูดอะไร
อยากพูดได้แล้วเว้ย
สามนาทีอ่ะโอเคอีกสี่นาทีอ่ะโอเคสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดฉันจะตอบ
มีอีกไหม วันนี้น่าจะหมดแล้วค่ะ เขาจะไปธุระ เดี๋ยวตอนดึกเจอกันประมาณสองทุ่มอ่ะ เขาขอไปซื้อของให้มันเสร็จก่อน แต่ว่าถ้ามาไม่ได้สองสามทุ่มอ่ะ ก็เจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะ ช่วงบ่าย เอาเฟืองมาดูหน่อยเฟืองอยู่ข้างล่าง วันนี้เขาทำแอร์อ่ะมันเสียงดังแล้วเฟืองมันกลัวเขาอ่ะ พิมพ์แบบก็เบื่อแต่เห็นหน้าเธอจะไม่เบื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ อีกหนึ่งเกม อุ้ยเขาจะไปมันจะห้าโมงแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกับเขาใหม่นะ กดติดตามเขาไว้ก่อนนะ จะได้มาเล่นด้วยกันตอนสองทุ่ม ถ้าไม่ทันก็ พรุ่งนี้ เปลี่ยนทรงผมแล้ว เอ้าทำไมมันเป็นแบบนี้อะแม็กกี้ มันมาเป็นแบบนี้
เจ็ดคนสุดท้ายแล้ว
นะ จะมีใครถึงหกคิวไหมนี่ โอ้แล้วเจ็ดคนแล้วอ่ะ หมาน้อยนะคะ ยังไม่มีคิวเลยนะคะ ต้องเก็บหมดแมปแล้วนะเนี่ย เอ่อ เอส อาร์ นะคะหนึ่งคิวค่ะ ขาดอีกหกคิวนะ สอง ผม add เพื่อนพี่ได้ไหมคะ อยากให้ add เพื่อนต้องเป็น sub นะคะ เดี๋ยวสุ่ม add ไปเลย หรือไม่ก็เป็นแฟนตัวยงนะคะก็จะสุ่ม add อยู่นะ อุ้ย จอบลอยเข้ามาได้หนึ่งคิว เจอกันคืนนี้ค่ะพี่คนสวย ไม่อยากให้เรียกพี่อย่าเรียกไอ้เต้าได้ไหม ไอ้เต้าที่รักอะไรอย่างเงี้ย ได้ปะได้ปะ บัตเตอร์คัพสามคิวแล้วนะคะ มากาเซียสามคิวเช่นเดียวกัน เจ้านนท์สองคิวนะคะ เอ็นสองคิว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เจ้านนท์ได้ไปอีกหนึ่งคิวเป็นสามคิวนะคะ บอกเลย เอฟ เอฟ มันตึง ผมไปเปิดเขาแต่โดนเขาสวนกลับตายจ้อย ง่ายๆเลยครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นย่อมถึงตัว ได้ครับไอ้เต้า เราเปิดเขาเขาเจ็บเขาเอาคืน ขอบคุณบราวชูก้าปั่นด้วยนะคะ ที่ช่วยแชร์นะคะ ตอนนี้เหลือผู้เล่นห้าคนนะคะ บอกเลยว่าด้านบนก็สี่คนแล้วส่วนด้านล่างนี่คือแบบว่าตุยเกลือนเลยอะ เหลือเป็นหมาน้อยนะคะ หมาน้อยนี่หมดสิทธิ์แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผู้เล่นเหลือแค่ห้าคนสุดท้าย หมาน้อยทำการจอบน้อย โอ้ย เอ เค มังกรฟ้าว่ะทุกคน เหลือห้าคนสุดท้ายค่ะ มีหมาน้อย บัตเตอร์คัพ อีกสี่คนข้างบนอ่ะคือมีสิทธิ์หมดเลยนะเนี่ย ต้องเก็บไว้บางเวลารอพบเธอ เดี๋ยวเฟรมจะ ไปซื้อของให้เสร็จ แล้วก็ถึงจะรีบมานะ ถ้าสองทุ่มไม่ทันก็สามทุ่ม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นอีกรอบนึงอะเฟรมจะบอกใน story แล้วกันนะคะ ก็เข้ามาดูเอาเลยว่าตกลงมาได้หรือมาไม่ได้ รักนะไอ้ต้า รักเหมือนกันนะครับ สามคนสุดท้ายค่ะ มีบัตเตอร์คัพนะคะ นี่นนท์เดี๋ยว โอ้โห เจ็บหนักเลยนะน่า อุ้ย นนท์มันเอาบัตเตอร์คัพลงว่ะ ตอนนี้นนท์ห้า kill แล้วนะคะทุกคน ขออีกหนึ่ง kill เท่านั้นขอให้นนท์ได้ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยหมดสิทธิ์แล้ว เพราะว่า เพราะว่า kill ไม่ครบนะคะ เฟมขอหก kill พร้อมที่หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นได้แค่อย่างเดียวคือให้นนท์เข้ารอบแล้วเอาคะแนน เอ้ย แล้วเอาเออเอารางวัล แต่ถ้าคนนี้เข้ารอบนะคะ นนท์จะอดสิทธิ์หมดสิทธิ์ นนท์แคมป์รอเลยฮะจังหวะนี้ นี่ เรดาร์วางหน่อยละกัน มาแล้วแม่เรียกล้างจาน เจ้านนท์ทำดีได้ เจ้านนท์สู้ๆ เจ้านนท์ทำได้ สองชาร์จอะสองชาร์จอะเออ อุ้ย เจ็บไหมหน้า เจ็บไหมหน้า อุ้ย นิดเดียวสะกิดนิดเดียวนะฮะ สำหรับเจ้าเจ้าเอ็นนะ นนท์มา อุ้ย โอ้โห เลือดเหลือร้อยยี่สิบนะคะ นนท์เขาก็เปิดไม่ยั้งเลยนะเนี่ย เลือกอะไรนะคะ เพชรบัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงนะคะ หรือจะเอาใจก็ได้ หรือบางคนเขาขอสะสมไว้ก่อนก็มี สะสมไว้ก่อนแล้วก็ใกล้ๆจะซื้อของค่อยค่อยให้เติมให้ก็มี ถึงกับต้องหัวเราะ ต่อเลยนะคะนี่ ต่างฝ่ายต่างมองมองกันอยู่ห่างๆ เว้นระยะห่างทางสังคมป้องกันโควิด อ่ะ เริ่มดันกันเข้ามาแล้วนะคะ ไอซ์วอลสีม่วง นนท์จะเปิดเลยหรือเปล่านะคะ นนท์เลือกเปิดค่ะ อีกคนนึงเจ็บหรือเปล่า อุ้ยสกินนิดเดียว เลือดหายไปฉีกๆแต่อย่าลืมนะว่าเขามีสกายเลอร์นะคะนี่ ส่วนเอ็นมีโครโนนะคะ ต้องย่อแล้วป้าจังหวะนี้ต้องย่อแล้วป้านนท์ใส่ไม่ยั้งเลยฮะ เอาดิ อุ้ย ใกล้มาก ใกล้มากใกล้มากสำหรับนนท์นะคะ อีกคนนึงว่าอย่างไรกำลังฮิวยาอยู่ทุกคน หัวใจเต้นตุบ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 พี่มีรหัสแจกไหมอ่ะ ไม่ คือเฟรมเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะเฟรมมีรหัสเดียว โอ้โห สงสารนนท์ไว้อะไรแป๊บ คนที่คว้า Booyah เป็นทางด้านของเอ็นนะคะโคตรโหด ทำกันได้ลงคอเลย <laughs> กดไลค์ให้หน่อยละกันนะ เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าเอ็นนะ คือเฟมอ่านไม่ได้ iPhone มันอ่านไม่ได้ยังไงก็มาพิมพ์หน้าห้องเออหน้าแชทหน่อยละกันว่าเราชื่ออะไรนะคะ ที่หนึ่งสี่คิวนะคะ แต่ว่าเสียใจด้วยเพราะว่าภารกิจล้มเหลวนะเป็นต้องการหกคิวนะคะสำหรับห้องทั่วไป ก็วันนี้หลายๆคนเนี่ยฟอร์มดีมากๆเลยนะคะ แบบที่เฟมเห็นนะ ฟอร์มดีกันมากเลยมีทั้งกาเซียทั้งพี่บัตเตอร์คัพพี่บอสพี่เตอร์คือหลายคนมากๆที่แบบฟอร์มดีสำหรับวันนี้ เก็บความดีของเราเอาไว้เล่นสองทุ่มเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตพักเลยแล้วกันนะคะ เจอกันประมาณสองสามทุ่มนะ ถ้ามาไม่ได้เดี๋ยวบอกใน story นะคะ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงเฟยขอดูก่อนว่าเฟรมเปิดของขวัญได้ไหมแป๊บนึงดูให้ มีของขวัญอะไรที่เปิดได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเราเปิดของขวัญกันก่อนลงหน่อยแล้วกันนะคะ มาเดี๋ยวขอเปิดช่องแชทด้วย ของขวัญชิ้นแรกนะคะจาก บี เอฟ เอฟ ฟ้าค่ะบอกว่า เวลาพี่แฟม stream จะเข้าเลขห้องก็เข้าไม่ทันเพราะดันกดผิดวันหนึ่งได้เล่นสองสามครั้ง ขนาดนั้นเลยเหรอ ชิ้นต่อไปโอโซค่ะบอกว่าเราจะทำตามสัญญาพี่เฟรมพูดนะบินบินบินอ้าว ก็เราบังคับป่ะเราพิมพ์มาเอง โอโซอีกแล้วนะคะ บอกว่าเพราะเธอคือแฟนใหม่คนโปรดของฉันตั้งแต่นี้ แต่เป็นได้แค่พี่น้องเอ้า เศร้าเหรอ เป็นได้แค่พี่น้องโอ้ย้ำจริงนะ เฟรมแฟนปอค่ะ บอกว่ารักพี่เฟรมนะปอรักเหมือนกันนะคะรักเหมือนกันนะ เฟรมแฟนปออีกรอบหนึ่งนะคะ บอกว่ารักพี่เฟรมนะ มันส่งเบิ้ลได้ด้วยเหรอ ชิ้นต่อไปเด็กเอ๋อค่ะ บอกว่าบะบุยนะอ้วนบ๊ายบายครับอ้วน อ้วนมาอ้วนกลับไม่โก น่าจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีของขวัญเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันอีกทีประมาณสองสามทุ่มนะ ผมหมาน้อยเองสวัสดีครับ มีรหัสแจกใหม่ไหมเฟมเป็นผู้เล่นใหม่เฟมไม่มีรหัส พรุ่งนี้ต้องเอาให้ได้ทั้งสองห้องเลยว่าสั้น เจอกันค่ะทุกคนประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปอะถ้าเฟมมาได้นะคะเฟมจะขึ้น stream นะมา refresh หน้าเพจดู แต่ถ้ามาไม่ได้เฟมจะบอกใน story นะคะว่าไม่มาเนาะส่วนพรุ่งนี้มาแน่นอนบ่ายโมงตรงโอเคนะ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายนะครับแม็กกี้ เจ้านัทนัน เจ้า เอ่อ เอ๋อ เจ้านนท์นะคะ จิ จิโม บ๊ายบายนะคะ พี่โอม บ๊ายบายครับ โชคดีนะครับทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะ เอ้ย เจอกันสองทุ่มนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ชุบชุบ
In this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life.